สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องของทหารเกณฑ์ต่อจากคลิปตอนที่สองร้อยห้าสิบห้านะคะ คุณผู้ฟัง คลิปที่แล้วเราพูดถึงความเป็นมาของทหารในช่วงโบราณว่ามีความเป็นมายังไง มีวิวัฒนาการของการที่จะมาเป็นทหารในแนวสมัยใหม่ยังไง ซึ่งตอนนั้นมันจบด้วยการที่ยังอยู่ในสมัยของรัชกาลที่ห้าอยู่อีกนะคะ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบที่คล้ายกับสมัยปัจจุบันน่ะนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่มาสู่ยุคใหม่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงของการเริ่มต้นของการที่จะพยายามปรับปรุงกองทัพให้มีความทันสมัยตอนนั้นน่ะนะคะ ซึ่งมันเกิดในช่วงเวลาเดียวกับที่นายทหารที่ถูกส่งออกไปศึกษาวิชาทหารในยุโรปกลับเข้ามาถึงไทย ซึ่งก็ได้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ซึ่งก็ถือเป็นบุคคลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงกองทัพของไทยอย่างมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ได้มีการประเมินถึงสถานการณ์ทางด้านการทหารของไทยว่ามันไม่เหมาะกับสถานการณ์ในในตอนนั้นนะคะ ก็คือกำลังพลไม่เพียงพอ ซึ่งก็ประเมินได้ว่าขณะนั้นมีกำลังพลอยู่เพียงประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นายที่ประจำอยู่ที่บางกอก ทำให้เวลาพระมหากษัตริย์ต้องเดินทางไปต่างเมือง มีทหารติดตามไปได้เพียง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน นายเท่านั้น ทหารที่เหลืออยู่ที่บางกอก ซึ่งเป็นกำลังพลก็ไม่เพียงพอที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยได้ จึงเริ่มที่จะมีแนวคิดใหม่ที่จะปรับปรุงระบบการคัดเลือกทหารให้มีความเหมาะสมค่ะคุณผู้ฟัง ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกับเสนาบดีต่างๆ ถึงแนวทางเกี่ยวกับการคัดเลือกคนมาเป็นทหารใหม่ โดยให้มีการคัดสรรคนเป็นทหารแบบเท่าเทียมกันแต่อาจจะเริ่มเกณฑ์ทหารจากทีละมณฑลที่มีความพร้อม เพราะเกรงว่าหากมีการเกณฑ์ทหารพร้อมกันทั้งประเทศจะนำไปสู่การเกิดกบฏทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้ยังมีการเสนอให้ใช้เงินเป็นตัวช่วยจัดการในการเกณฑ์ทหารด้วยค่ะ ก็คือประชาชนที่มาเป็นทหารต้องได้รับเงินอย่างเพียงพอและมีสิ่งแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ฟัง ต่อมาได้มีเหตุการณ์จลาจลของพวกเงี้ยวในมณฑลพายัพ จึงจำเป็นต้องเกณฑ์พลทหารและก็ไพร่พลไปปราบปราม แต่เนื่องด้วยไม่มีพลทหารที่มีการฝึกฝนการใช้อาวุธในหัวเมืองใกล้เคียง กรมหมื่นนครชัยศรีซึ่งเป็นยศในขณะนั้นนะคะ ก็ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ใช้ข้อบังคับลักษณะการเกณฑ์ทหารที่มณฑลพิษณุโลก แล้วก็มณฑลนครสวรรค์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหกค่ะ ซึ่งข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสองนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระประสงค์ที่จะให้ดำเนินการกับมณฑลนครราชสีมาด้วยพร้อมกัน หลังจากที่มีการออกข้อบังคับลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสองแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกที่พยายามใช้วิธีการเกณฑ์ทหารในรูปแบบใหม่ในสังคมไทยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นการใช้ในทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมกันหมด เป็นไปในลักษณะทดลองใช้ในมณฑลนครราชสีมาเป็นมณฑลแรก เนื่องจากการเกณฑ์ทหารจำเป็นต้องให้ทางฝ่ายพลเรือนเนี่ยจัดทำสำมะโนครัวของพลเรือนให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งกำหนดให้แล้วเสร็จในการทำสำมะโนของพลเรือนในปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เนี่ยค่ะ โดยที่จัดการที่มณฑลนครราชสีมาเป็นที่แรก แล้วเมื่อทดลองใช้สำเร็จก็จะประกาศใช้ต่อมาในมณฑลนครสวรรค์ มณฑลพิษณุโลก แล้วก็มณฑลราชบุรีค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาเมื่อทดลองใช้ลักษณะของการเกณฑ์ทหารในสี่มณฑลดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่าได้ผลเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ส่งผลให้เกิดการตื่นตระหนกหรือเกิดกบฏขึ้น ประกอบกับบริบทของสถานการณ์ภายนอกประเทศที่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของไทยถูกฝรั่งเศสบีบอยู่ ทำให้ช่วงเวลานั้นไทยไม่สามารถตัดสินใจที่จะล้มเลิกการเกณฑ์ทหารได้ เพราะถ้ายกเลิกในช่วงเวลานี้อาจจะไม่สามารถเกณฑ์ทหารในมณฑลอีสานได้อีกเลย เนื่องจากจะถูกฝรั่งเศสมองว่าฝ่ายไทยกำลังจะเตรียมกำลังพลเพื่อสู้รบกับทางฝรั่งเศส จนอาจจะนำไปสู่สงครามนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นปัจจัยที่เกิดขึ้นจึงนำไปสู่การประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหารรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองสี่ ซึ่งตรงกับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โดยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นจเรทหารบก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของกรมหลวงนครชัยศรี โดยจุดมุ่งหมายของการที่มีพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ยุติธรรมของการคัดเลือกการเป็นทหาร ที่แต่เดิมมีการยกเว้นไพร่พลบางจำพวก เช่น ไพร่ที่ยอมเสียเงินแทน เป็นต้น ให้ไม่ต้องรับราชการทหาร และแก้ไขการไร้ความสามารถของไพร่ในการใช้อาวุธสมัยใหม่ค่ะ หลังจากประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสี่แล้วนะคะ พระราชบัญญัตินั้นก็ใช้บังคับเลยค่ะคุณผู้ฟัง โดยใช้บังคับในมณฑลนครราชสีมา มณฑลนครสวรรค์ มณฑลพิษณุโลก มณฑลราชบุรี ตั้งแต่วันที่ประกาศใช้ตามข้อบังคับลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสองเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยาย ออกไปยังมณฑลต่างๆในปีต่อๆมา ซึ่งได้แก่มณฑลกรุงเก่า มณฑลนครชัยศรี เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน รศหนึ่งสองห้า หรือตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มณฑลปราจีนเมื่อวันที่ หนึ่งเมษายน รศหนึ่งสองหก หรือพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ มณฑลกรุงเทพและมณฑลจันทบุรี เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน รศหนึ่งสองเจ็ด พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ที่ถือว่าอยู่ในพระราชอาณาเขตนอกเหนือจากมณฑลเหล่านี้ ให้ใช้ข้อบังคับเกณฑ์เป็นตำรวจภูธรค่ะคุณผู้ฟัง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยแก่การฝึกหัดเสียก่อน หลังจากนั้นจึงประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมในสมัยรัชกาลที่หก ก็คือมณฑลภาคพายัพ มณฑลอุดร มณฑลอุบลราชธานี มณฑลร้อยเอ็ด โดยใช้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และมณฑลนครศรีธรรมราช มณฑลปัตตานี มณฑลสุราษฎร์ธานี มณฑลภูเก็ต มณฑลเพชรบูรณ์ ใช้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นอันว่า ได้ใช้พระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารทั่วทั้งพระราชอาณาจักรเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังรวมเวลาในการเตรียมการแล้วก็ตั้งแต่เริ่มใช้จนถึงใช้หมดสิ้นทั่วราชอาณาจักรรวมเวลาทั้งสิ้น สิบเอ็ด ปี ผลที่เกิดขึ้นจากการเกณฑ์ทหารแบบใหม่นะคะ คุณผู้ฟัง ทำให้เกิดการรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ลดอำนาจในการควบคุมไพร่พลที่เคยอยู่ในอำนาจการควบคุมของขุนนาง แล้วก็ทหารทุกคนเนี่ยจะขึ้นตรงต่อรัฐที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์กลาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางในการรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองการปกครอง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ทางการเมืองที่ถูกล่าอาณานิคมในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ทหารที่คัดสรรรูปแบบใหม่ในการจัดการกับความมั่นคงในราชอาณาจักรได้อีกด้วย จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลง จากยุคเก่าของการเกณฑ์ทหารมาเป็นรูปใหม่ก็จะเห็นแพทเทิร์นที่เป็นรูปแบบเป็นทางการ แล้วก็เป็นลักษณะที่มีแบบแผนมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อรูปแบบของการเกณฑ์ทหารมันเปลี่ยนไปแล้ว จากการที่พยายามรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ให้ทหารทุกคนรับใช้กษัตริย์และก็รัฐส่วนกลางทำให้ไพร่ที่เปลี่ยนเป็นราษฎรพยายามที่จะหาช่องทางในการหลีกหนีการเกณฑ์ทหารด้วยช่องทางต่างๆ ทั้งการติดสินบนเจ้าพนักงาน หรือการกระทำตัวให้อยู่ในข้อยกเว้นของการเกณฑ์ทหารนะคะ ลักษณะของการผ่อนผันและก็ยกเว้นในการเกณฑ์ทหารได้ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นในการพิจารณาเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารควบคู่ มาโดยตลอดกับการเกณฑ์ทหารนะคะ โดยปรากฏให้เห็นตอนที่มีการประชุมณพระที่นั่งราชการสภาระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกาถึง สาม ธันวาคม รศหนึ่งสองศูนย์ นะคะ กรมหมื่นนครชัยศรีซึ่งเป็นยศขณะนั้นได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อยกเว้นของชายไทยที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารว่าคือคนที่เลี้ยงดูมารดาของตนเพียงคนเดียว คนผู้นั้นย่อมควรที่จะดูแลมารดาของตนมากกว่าจะมาเป็นทหาร เหตุการณ์หนึ่งที่มีการพิจารณาเกี่ยวกับข้อผ่อนผันหรือยกเว้นแก่ราษฎรที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารก็คือ กรณีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้สอบถามกรมหมื่นนครศรีสุรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม รศหนึ่งสองสี่ ก่อนการประกาศใช้พรบเพียง ห้า วันว่า รูปแบบการเกณฑ์ทหารแบบใหม่จะทำให้เสียช่างฝีมือจำนวนมาก เช่น ช่างเขียน ช่างแกะช้าง ช่างไม้ ช่างก่อ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเสียงานนั้นๆนะคะ ก็ให้นำกลับไปศึกษาเปรียบเทียบกับต่างประเทศดูว่าจะมีผลเสียแล้วก็จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ซึ่งหลังจากที่กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชได้ไปศึกษาแล้วก็ได้มาตอบพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในสองประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารของแต่ละประเทศ ได้มีข้อยกเว้นแตกต่างกัน เช่นในฝรั่งเศสยกเว้นแต่ผู้ทุพพลภาพ เยอรมนียกเว้นแก่ญาติ สเปนเคยให้การยกเว้นแก่ผู้ที่เสียเงินก้อนโตในการบำรุงทหาร แต่ปัจจุบันก็ได้ยกเลิกแล้ว อิตาลีเดนมาร์กญี่ปุ่น ยกเว้นตามการศึกษาแล้วก็อายุ และประเด็นที่สอง การที่ให้ช่างมาเป็นทหารนั้นก็จะได้ทหารช่างที่มีฝีมือ ทำความเจริญให้แก่บ้านเมืองได้ หรือถ้าคนฉลาดมาเป็นทหารก็จะสู้รบสะดวกมากขึ้นสำหรับกรณีนี้ในต่างประเทศสามารถหาช่างมาทำงานแทนกันได้ง่าย ด้วยเหตุนี้จึงเสนอว่าไม่ควรมีการยกเว้นด้วยความกรุณา เพราะจะนำไปสู่ความยุ่งยาก ราษฎรจะหาทางเข้าหาขุนนางเพื่อถามหาความกรุณานั้นๆนะคะ ภายหลังมีการอภิปรายข้อผ่อนผันข้อยกเว้นต่างๆ ที่เหตุจำเป็นว่าใครจะได้รับการยกเว้นไม่เกณฑ์ทหารนะคะ ส่งผลให้ภาพรวมของพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสี่อะค่ะ ได้เกณฑ์ในเรื่องของเกณฑ์อายุว่าเป็นชายฉกรรจ์ที่มีอายุตามเกณฑ์เข้ามาขึ้นทะเบียนเป็นทหารรับราชการประจำสองปี เมื่อรับราชการครบสองปีแล้วปลดออกเป็นกองหนุนชั้นที่หนึ่ง และเมื่ออยู่ในกองหนุนชั้นที่หนึ่งครบกำหนดห้าปีแล้ว จะทำการปลดออกเป็นกองหนุนชั้นที่สอง และเมื่ออยู่ในกองหนุนชั้นที่สองครบกำหนดสิบปีแล้ว จึงพ้นจากราชการทหาร ทั้งหมดนี้เป็นข้อบังคับที่ใช้โดยทั่วกันนะคะ อย่างไรก็ตามใน พระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสี่นะคะยังคงผ่อนผันและก็ยกเว้นการเกณฑ์ทหารไว้ เนื่องจากความซับซ้อนและความหลากหลายของสังคมที่ประกอบด้วยกลุ่มคนหลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็มีคุณค่าและก็มีหน้าที่ที่จะช่วยในการดำรงสังคมไทยให้ก้าวหน้าต่อไปก็คือ ยกเว้น สำหรับการเกณฑ์ทหารครั้งแรก ได้ถูกระบุไว้ใน พระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสี่ในหมวดที่สี่ว่าด้วยการยกเว้นราชการทหารดังต่อไปนี้นะคะ มาตราสิบสี่บุคคลบางจำพวกซึ่งอยู่ในข้อที่กล่าวต่อไปนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเว้น ไม่ต้องมีหน้าที่รับราชการทหารก็คือหนึ่งจีน คือจีนใหม่ที่มาจากเมืองจีนแล้วก็บุตรของจีนผู้นั้นสองคนป่าคนดอยคือจำพวกคนที่อยู่ป่าและอยู่บนเขาบนดอยซึ่งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมเห็นว่าควรยกเว้นโดยไม่สามารถให้เข้ารับราชการทหารได้ สามคนพิการอันไม่สามารถรับราชการทหารได้สี่คนที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเว้นโดยเฉพาะ หลังจากนั้นข้อยกเว้นเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารก็ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปโดยตลอดตามบริบทของสังคมเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสังคมยุคนั้นๆ ดังจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงข้อยกเว้นตาม พระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้กำหนดยกเว้นแก่บุคคลสามประเภทคือ หนึ่ง คนพิการทุพพลภาพอันแพทย์ได้ตรวจแล้วว่าไม่สามารถจะรับราชการทหารได้เลย สอง พระภิกษุในศาสนาพุทธที่ได้รับสมณศักดิ์และที่เป็นปริญญา และ สาม คนป่าคนดอยซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เนื่องมาจากปัญหาที่มีบุคคลหนีไปบวชเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นทหารในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง จึงทำให้มีการกำหนดสมณศักดิ์ของพระภิกษุขึ้นมา กระทั่งปัจจุบันพระราชบัญญัติรับราชการทหารพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ได้กำหนดการยกเว้นว่าไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นสามพวกด้วยกันนะคะ หนึ่ง พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หรือที่เป็นปริญญาและก็นักบวชในพระพุทธศาสนาแห่งนิกายจีนหรือยวนที่มีสมณศักดิ์ สอง คนพิการทุพพลภาพซึ่งไม่สามารถเป็นทหารได้ สาม บุคคลที่ไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารได้เฉพาะบางท้องที่ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงซึ่งบุคคลจำพวกที่สามนี้นะคะในกฎกระทรวงระบุถึงการยกเว้นสำหรับบุคคลสัญชาติไทยที่เป็นคนชาวเขาเผ่าต่างๆค่ะคุณผู้ฟัง การกำหนดลักษณะคนพิการและก็ทุพพลภาพที่ไม่สามารถเป็นทหารได้นั้นนะคะกำหนดไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบเจ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบหกฉบับที่สี่สิบเจ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบแปดและฉบับที่เจ็ดสิบสี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ โดยกำหนดให้มีความสอดคล้องกับในโรคปัจจุบันเช่นพวกโรคตาผิดปกติหูผิดปกติมีปัญหาทางด้านหัวใจหรือหลอดเลือดระบบหายใจระบบปัสสาวะจิตเวชแล้วก็โรคอื่นๆเช่นกระเทยมะเร็งตับอักเสบร้ายแรงตับแข็งเป็นต้นนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าข้อยกเว้นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะชายไทยยากที่จะหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารด้วยข้อยกเว้นอย่างถาวรได้เลยเพราะกำหนดเลยหลักการให้มีการยกเว้นแต่นักบวชที่มีสมณศักดิ์ซึ่งต้องใช้เวลาในการศึกษาทางธรรมหลายปีกว่าจะเป็นนักบวชที่มีสมณศักดิ์ได้นะคะแล้วก็ผู้พิการก็ ต้อง ได้รับการตรวจผ่านการรับรองว่าเป็นผู้พิการนะคะ ซึ่งถ้าจะนับข้อยกเว้นตามกฎหมายจะถือได้ว่าชายไทยเกือบทั้งประเทศจำเป็นต้องเป็นทหารประเภทใดประเภทหนึ่งเสมอเลยค่ะคุณผู้ฟัง ยากที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ จะเห็นว่า กรณีของข้อยกเว้นเนี่ยเป็นไปตามบริบททางสังคมการเมืองในเวลานั้นๆว่าใครเป็นผู้มีอำนาจละเว้นให้แก่คนกลุ่มนั้นเช่นพระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหารพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหารพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ให้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมแก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะไม่ต้องรับราชการทหารในยามปกติค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเป็นผลจาก การปฏิวัติสยามเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งสิทธิพิเศษของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าวก็ได้ถูกยกเลิกไปในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้น ก็ ยากแล้วนะคะที่ใครจะหลีกเลี่ยงการเป็นทหาร แล้วตอนนี้อย่างที่เล่ากันมาว่ารัฐบาลชุดใหม่มีนโยบายในการหาเสียงในเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วก็มีประชาชนจำนวนส่วนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนมากเลยค่ะค่อนข้างจะเห็นด้วยกับนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นการบังคับนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการสมัครใจตรงนี้เราก็ดูกันแล้วก็ตามกันต่อไปนะคะว่าผลจะเป็นยังไง ขอบคุณข้อมูลจากประวัติศาสตร์การเกณฑ์ทหารในสังคมไทยนะคะโดยคุณธนัยเกตวงกต ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับฟังรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ